ฮัลโหล มาละมาละมาละ เมื่อกี้ผิดพลาดผิดพลาดทางเทคนิคนิดหน่อยครับ ฮัลโหล Hi สวัสดีทุกคน โยโยโย วันนี้ก็มาไลฟ์เพราะว่าเพจเรานะคะ สี่หมื่น คนนะคะ ก็สวัสดี ขอบคุณทุกคนที่ติดตามกันมานะคะ วันนี้ก็อยู่ outdoor อาจจะไลฟ์ได้ไม่นานเท่าไหร่ Hi มีแต่คน say hi สวัสดี แนะนำตัวหน่อยทักทายทักทาย เหมือนไม่ได้ไลฟ์นานเลยอ่ะ ใช่ไหม เข้ามาใกล้ๆหน่อยเดี๋ยวเห็นนม อ๋อให้เห็นแต่หน้าดีกว่า อืมสวัสดีครับ ยังไม่ได้กลับบ้านนะสิ มารอที่บ้านไปอีก ฮัลโหล คิดถึงเหมือนกันนะ ไหนรายงานตัวหน่อย ฮาย บอกชื่อมาเดี๋ยวจะทักทายกันนะคะ คิดถึงเหมือนกันนะ นิกสวยมาค่ะ นิกสวยรายงานตัวแล้วค่ะ ใครคนต่อไปคะ ใช่ ทำสีมา ทำสีมาอยู่ไหนแล้วล่ะ ตอนเล่นไม่ได้ทำ อืมอยากโทร ใส่ไหม สวัสดีพี่เอ็มน้องเอ็มเอง สวัสดีน้องเอ็ม สวัสดีนาโน สวัสดีมะปรางของพี่เอ็ม มีสองสีนะคะ ฝนตกเหรอเนี่ย ฝนตกแล้ว ตรงนี้ไม่โดนฝนใช่ไหมอ่ะ ไม่โดนฝนใช่ไหม
ฮะ
ไม่โดนฝนใช่ไหม ไม่โดนไม่โดน พีเอสค่ะ สวัสดีค่ะ หมูน้อยเซฮายอยากดูคอนอีกก็วันที่ ยี่สิบเจ็ด นี้นะคะ ไปดูได้นะคะ เป็นยุค เก้าสิบ นะคะ ก็เตรียมเพลงเรียบร้อยเสร็จเรียบร้อยตั้งแต่ตั้งนานแล้วแหละเพลงยุคนี้ก็ชอบชื่นชอบ สวัสดีค่ะบีแอนสวัสดีค่ะแอนสวัสดีค่ะนัตโตสวัสดีค่ะน้องรุ้งสวัสดีนะคะน้องรุ้ง ฝนตกอ่ะ กลับบ้านกันดีๆนะเห็นไหมพอไลฟ์ปุ๊บฝนตกเลยอ่ะตกหนักด้วยอ่ะ ชื่อน้องอุ้มน่ารักค่ะโอเคค่ะ อะไรนะ อ่าให้ให้ สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะจีนเอออยากรู้จริงๆว่ายุคเก้าสิบนะเด็กน้องน้องน้องแบบสิบเจ็ด สิบแปดจะร้องได้ไหมนะ ไม่น่าจะได้หรอมั้ง ยังไม่ตกหรออยู่ไหนกันเนี่ยทำไมฝนยังไม่ตก พ่อก็มา พ่อไม่ได้มา สวัสดีค่ะแพรอยู่ไต้หวันหรอ Say hi นะ from Bangkok
ไม่ไม่รักษาเฉยๆก็
อันยอง
ก็ถึงแล้ว เออจะมาเมื่อไหร่ จะมาเมื่อไหร่จะได้เข้าไปสั่ง
เอ่อวันที่สิบเก้าเหรอคะสิบเก้าทำอะไรอ่ะ
เขากำลังออกมาเลยอะ
สิบเก้า
รายการไง
แม่ แม่อยากไลฟ์ด้วยค่ะ บอกให้อยู่เงียบๆก็อยากไลฟ์ด้วย อ๋อรายการ โอเคสิงคโปร์ไม่ตกดีค่ะ ตกเมื่อวาน ได้ค่ะหนูเกิดมาร้อยปีแล้วพี่ก็ดีใจด้วยค่ะหนูอยู่มาเป็นเพื่อนคุณยายวรนาถนะคะ อ่า ฝนตกจริงอยากจะให้ดูบรรยากาศแต่ว่า ดูหน้าเอ็มน่าจะดีกว่า มีอะไรจะคุยไหมอ่ะเราไม่รู้พูดอะไรแล้วเนี่ย ก็วันนี้ก็ครบรอบ สี่หมื่น ไลค์ใน Facebook นะคะแล้วก็เป็นวัน anniversary ได้แชมป์ AF11 นะคะก็เป็นอีกวันดีๆนะตั้งแต่เช้าแล้ว happy มากตื่นมาก็เห็นหลายๆคนที่ไปติดแฮชแท็กกันก็ขอบคุณทุกคนมากๆนะคะ อ่ากลัวจะมืดจังเลยเดี๋ยวมืดแล้วจะมองไม่เห็นเอมกันนะคะ ฮัลโหลพี่บอลตามมาตรงนี้แล้วเหรอเมื่อกี้ไลฟ์ผิดอัน เฮ้ยคิดถึงเหมือนกันเลย อ่า ค่ะเดี๋ยวบอกให้นะคะ มี request request เพลงกันด้วยเหรอ ก็จะพยายามเลือกเพลงที่ เอ่อความหมายดีๆไปให้ฟังกันนะคะก็ยังไงก็ต้องเป็นเพลงที่เอ็มแบบชอบแหละเพราะว่าเอ็มร้อง เลือกไม่ได้ อ๋อ เป็นแฟนคลับที่เกาหลีเหรอคะอยากไปเกาหลีมากเลยค่ะเอ็มจะไปสามอีกทีเดือนพฤศจิกายนนะคะถ้าไม่ผิดพลาดเพราะว่าตุลาเนี่ยเอ็มไม่ได้ไป ติดงานนะคะตุลาจะเป็นอลิสไปแทนแล้วก็พฤศจิกาจะไปสิงคโปร์ค่ะถ้า ไม่ผิดแผน อ่า จุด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  เป็นประจำต้องทำทุกไลฟ์ก็คือ ดึงหน้านะคะ ติดตามที่เกาหลีตลอดเลยเอออยากไปเกาหลีมากเลยค่ะเดี๋ยวว่าจะไปกับแม่นั่นแหละ พาไปเที่ยว แฟนไม่เจอนานผมงอกแล้วเหรอจ้าแฟนเก่าจ้าแม่งอกหนึ่งเส้นเลย เป็นหนวด นี่คิดถึงเหมือนกันนะคะฮัลโหลพี่เชียร์ฮัลโหลจำได้ทำไมไม่มางานเกิดวันเกิดเราปีนี้ เกิดนานแล้วเหรอคะ Happy Birthday นะคะ คอนวีพลายน่าดูมาก ก็เอ็มบอกพี่น้ำตีไว้แล้วพี่น้ำตีดูอยู่ด้วยว่าคอนวีพลายเนี่ยจะเพลงเยอะกว่าเพลงเยอะกว่าปกติก็ไม่ต้องคิดตังค์เพิ่มเนาะ เต้นให้น้องนะ ขอกำลังใจหน่อยสอบ midterm เหรอครับก็ สู้ๆนะอย่าลืมอ่านหนังสือด้วยนะครับสำหรับการสอบนะ ฮ่า พี่เอ็มขอแขนสวยๆอ๋อเนี่ยเหรอ อวด ไดมอนด์ วันไหนแม่ไม่อยู่จะแอบแม่ไปสัก แต่ต้องสักในที่ลับห้ามแม่เห็น เดี๋ยวโดนตีตูด สระแล้วสินี่ไงผมสวย อ่าเดี๋ยวมาหาด้วยนะ พี่เชียร์มาหาด้วยนะครับ นั่นแททูอะไรนี่ไงแททูไดมอนด์ ไปเปล่า นี่ ยี่สิบเจ็ดเจอกันค่ะ ไม่อ่านอะไรอะเขียนมาใหม่เร็ว Happy Birthday ค่ะ Happy Birthday นะคะ นี่นาไงคนสวยของบ้านนี้สวยเหมือนกันนะ มีคำถามอะไรเปล่า ก็ขอบคุณทุกคนที่ติดตามนะคะ ก็ นี่แหละเดี๋ยวอาจจะมีถ้ายังไงก็ต้องมีเพลงใหม่ให้ทุกคนได้ฟังกันอยู่แล้ว ก็ขอบคุณสำหรับ สี่หมื่น follower สี่หมื่น ไลค์นะคะ ใน Facebook Fanpage ก็ไม่คิดเหมือนกันว่าจะมีคนมาแบบว่ามาดูอะไรอย่างนี้ ก็ขอบคุณก่อนอื่นเลยขอบคุณทีมงานเนาะที่ช่วยกันมาตั้งแต่ออกจากบ้านนะคะนะคะ ก็ขอบคุณที่อยู่กับหนู ก็ขอบคุณทุกคนนะไม่มีทุกคนก็คงไม่ได้ ไม่ได้มีแฟนเพจอันนี้นะคะ ขอบคุณที่มาติดตามกันนะคะ อ่า เดี๋ยวก็จะมีผลงานเรื่อยๆแหละ น่าจะได้ดูละครกัน ปีนี้ไม่ไม่ปลายปีนี้ก็ต้นปีหน้าแล้วก็เพลงใหม่นะคะ อยากทำเพลงใหม่แล้ว ก็น่าจะได้ได้ทำแหละได้ทำแหละ ต้องมีเพลงสิ จ้ะ ยี่สิบเจ็ดไปฮ่องกงแต่ซื้อบัตรแล้ว เอ๊ะยังไงดีนะ พี่เอ็มขอขยิบตาวิ่งวิ่งทีหนึ่ง ตัวนี้สองข้างได้แล้วนะ
ใช้มึงไปนั่งที่แม็ก
หรือว่า หรือว่าวิ่งพร้อมกันสองข้าง
ที่แม็ก หมายถึงว่าแม็กหน้าแม็ก
นี่อ่า เมื่อไหร่จะรับรักล่ะคะเรื่อยๆค่ะ อยากฟังเพลงใหม่ หนูก็อยากให้ฟังเหมือนกันค่ะ รอค่ะ รอเลย รอเลย กอด ฮักอะฮักอะ ลูกทุ่งหรอไม่ไหวป่ะร้องไม่เป็นอะยาก กอดค่ะ เพลงไหน เพลงใหม่จะเป็นแนวไหนหรอ ก็คงเป็นแนวที่เอ็มถนัดอ่ะ เป็นแนวที่ชอบก็คงเป็น อาร์ แอนด์ บี กรุ๊ปกรุ๊ปหน่อยอะไรอย่างงี้ รอละกัน กำลังตั้งใจหา แนวแบบมันถ้าทำเพลงใหม่เราก็อยากให้มันดีๆเนาะ เราก็ตั้งใจกับมันนิดนึง รอแป๊บหนึ่งนะคะ ยิ้มหวานหน่อย เพลงใหม่แน่นอนต้องมีเต้นด้วยค่ะ ต้องมีแนวเต้น เต้น พาร์ทเต้นให้เห็นกันแน่นอน อืม ใช่ ทำหัวใจให้หน่อย รอค่ะ สวัสดีค่ะ ใครที่เพิ่งเข้ามานะคะ เมื่อไหร่จะหยุดน่ารักหรอคะ ปะหรอเขิน ขอฟังเพลงหน่อยสิ ทำอยู่นะ ทำอยู่ไม่เสร็จเลย จุ๊บจุ๊บ เต้นทั้งเพลงไม่ได้เต้นเพลงร้องไม่ได้ ต้องเต้นบ้างร้องบ้างอ่ะแบ่งกันไป ขอกัดปากเสยผม เอ๊ะ เหมือนแบบกดกดกดได้ไงเหรอ อี ดี เอ็ม หรอ อี ดี เอ็ม มันก็ฟังยาก แต่ว่าชอบนะ เดี๋ยววันหลังมินิคอนเสิร์ตจะเอาไปร้องให้ฟังกันนะคะ คิดถึงเหมือนกัน คิดถึงทุกคนเลย นี่ไงวิ่งแล้วเนี่ย จุดจุดจุดเราโชว์ติดแทททูมา จะแอบไปสักแล้ว แก้มป่องทำไมมีแต่คนให้ทำอะไรให้ดูเยอะแยะไปหมดเลยอ่ะ บินจากกัมพูชาเหรอคะ ฮัลโหล say hi from กัมพูชานะคะ อาร์ แอนด์ บี สาวนางสั่งแฟนใช่ อยากเห็นไลฟ์กับพรีนและหญิงนะคะ วันนี้หญิงเพิ่งโทรมาเลยค่ะ หญิงบอกว่า แกเราคิดถึงแก พรีน เดี๋ยวได้เจออยู่แล้วสองคนนี้นะคะ เมื่อเมื่อไหร่ตอบรับหนูเป็นแฟน ไอ้หนูมาขอแล้วเหรอ ขอยัง เลิฟเลอดีค่ะ ก็ต้องขอบคุณพี่ๆที่ให้เพลงมาร้องด้วยนะคะ วงบูมบูมแคช ใช่ต่อผมมา เสียงฝน ฝนตก นะคะ เดี๋ยวเราก็จะไปแล้วแหละ เราก็มาขอบคุณ ขอบคุณทุกคนนะคะ ที่ติดตาม แล้วก็ขอให้ติดตามกันต่อไปเนาะ เพราะว่าเราก็ ยังเป็นทิ้งอยู่มาสักสองปี แต่ว่าเรายังคิดว่าเราเป็นน้องใหม่อยู่นะ ยังมีเพลงแค่สองเพลงเองนะ เราก็อยากทำเพลงไปเยอะๆ อยากทำเพลงนานๆ อยากร้องเพลงบ่อยๆ ได้เล่นแล้วค่ะ วันนั้นก็เล่นนะคะ กดมันจะมันมีสวยด้วย ขอบคุณทุกคนมากๆ เครื่อง Mix iRig นะคะ เสียงเล็กเสียงน้อยอะไรเรา เอ่อ ใช่ค่ะ ไปร้องที่การมาค่ะ อยู่การเหรอ น้ำยังไม่ท่วมค่ะ ขอบคุณค่ะ ชอบเพลงตัวปลอมนะคะ เบลอเบลอมันใช่เป็นเพลงสนุก พี่เอ็มถ่ายละครค่ะ เดี๋ยว เดี๋ยวอาทิตย์นี้ก็มีถ่ายสองวันค่ะ ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ รอค่ะ จริงๆ ถ้าเราถ่ายจากฝั่งนี้เราอาจจะสว่างกว่านะ เพราะว่าแสงมันเข้า เปิด เปิดแสงในเครื่องเยอะแล้วกัน ก็อยู่พูดนานเดี๋ยวคนเบื่อไง ก็พูดสั้นๆพอ ก็ขอบคุณนั่นแหละ ขอบคุณที่ติดตามกันนะ ขอให้ติดตาม ต่อไป ขอบคุณค่ะ I love you guys.
ไม่รู้จะพูดอะไรแล้วอ่ะก็นั่งดูหน้าเราไปแล้วกัน อยู่ อยากร้องเพลงให้ฟังนะ แต่ว่าอยู่ข้างนอกร้องไม่ได้ พรุ่งนี้สอบเหรอคะ สู้ๆ ทำได้อยู่แล้ว รักครับ เป็นแฟนก็เป็นค่ะ พี่ไม่มีแฟน อ่ะ ยังเป็นแฟนได้ เป็นแฟนให้ได้อยู่ ดูแลตัวเองดีๆเช่นกันค่ะ แล้วเดี๋ยวเจอกันใหม่นะคะทุกคน บ๊ายบาย See you ฝนตกแล้วกลับบ้านดีๆครับ ชื่ออะไรอ่ะ เรียกชื่อก่อนไป หัวใจทำแล้วอ่ะ ค่ะ เรียกชื่ออะไร เดี๋ยวเรียกชื่อก่อนไปไง ฮาโยนอย บ๊ายบาย เซีย